สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ โอ้มาดูนะครับ ตอนนี้ลุงศรีก็ยังอยู่ในช่วงเช้าๆเตรียมงานอยู่นะครับ นี่ก็เป็น เขาเอื้อนว่ายังครับลุงปาเนี่ยครับ ตะแกรง
ลองตีนเสา
รองตีนเสาเนาะตะแกรงนี้จะเอาไปเทนะครับ ขุดหลุมแล้วก็จะไปเท เทการเทต้องมีตะแกรงเนาะเป็นเป็นโครง โครงยึดปูนเนาะ นี่ครับ นะครับ เสาที่ยัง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 ไม่ได้เทมั้งครับเนี่ย ทุกต้นนะครับต้องมีตะแกรงนะครับขนาดอ่า ตัวนี้มันสองหุ่นเต็มเลยเนาะ เหล็กสองหุ่นเต็มนะครับมาตรฐานเลยนะครับ
ใส่เสาสามหุ่นเต็ม
แต่ถ้าโครงเสานี่จะเป็นสามหุ่นเต็มนะครับเก้ามิลนะครับ เก้ามิลแบบกลมนะครับ ถ้าสิบมิลขึ้นไปมันจะเป็นปองอ้อยนะครับมีแต่ปองอ้อยเหล็กปองอ้อย สัดส่วนมาก สิบมิลสิบสองมิลเนาะ ปองอ้อย
สองมิล
สิบมิลสิบสองมิลนะครับ ก็มีเบามีหนัก สิบมิลเบาสิบสองมิลเบาแบบนี้ สิบมิลเต็มสิบสองมิลเต็มเนาะ ภาษาช่าง ง่ายๆครับทำแบบครอบครัวนี่มันสบายครับทำ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จ นะครับถ้าไปจ้างแรงงานนี่โอ้ย ยากอ้อแอ ปวดหัว ซื้อกรรไกรมาตัวเดียวนี่คุ้มเลยเนาะ ตัวนี้นะครับกรรไกรตัวนี้นะครับสารพัดเลยนะครับ ขนาด เก้ามิลนะเหล็กเก้ามิลนี่ยังตัดได้สบายๆเลย พอ มัดเสร็จนะครับงอปลายเรียบร้อยแล้วนะครับปลายนี้เพื่อ เอาเป็นตัวยึดอย่างลงปลายปลายนี่ที่งอนี่
ปูน ปูนขยายตัวออก
ให้มันให้มันอะไรขึ้น ให้มันสูงจากพื้นขึ้นเนาะ
ให้มันจมครับให้มันสูงกว่าพื้นให้มันจมครับ
บ่ให้มันจมเนาะบ่ต้องไปดึงขึ้นแม่นบ่
ครับ
เอาเทปิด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 แล้วก็แล้วเนาะ
ไม่ต้องใส่ลูกปูนไม่ใช่ใส่ตีนกา
อืม
ใส่ลูกปูนให้มันที่ได้แปลงอยู่เรื่อยครับ
เนี่ยครับ
มันปีนออกนี่มันจ้างไว้แล้วตีนจ้างไว้
ผมว่า มาตรฐานการทำเนี่ยมันก็จะ ผมว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ผมว่าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับนะ ทำถึงขนาดนี้มันก็ไม่น่าเป็นห่วงเรื่อง โครงฐานล่างของเสา แต่ถ้าใช้เหล็กเล็กกว่านี้มันก็ ก็เหมือนเทปูนเปล่าๆนะครับ ตอนนี้ลุงปานก็จะ นำไปวางแล้วก็จะผสมปูนเทนะครับ เทตีนเสาก่อนบอกมือนี้
ที่เทตัว อันนั้นไปก่อนแล้วก็ที่ตั้งเสาไปเลยครับ
แล้วก็ตั้งเสาไล่หลังเลยเนาะ
ซุ่มเทบ้านนี่ยัง
อ๋อเดี๋ยวเรา
ตั้งอีกทีครับ
เดี๋ยวเราค่อยตามไปดูนะครับ เราก็มาเจอจอมทำลายล้างนะครับ กับทุกอย่างที่ขวางหน้าช่วงนี้ไม่รู้มันเคี้ยวอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทีมงานลุงปานกำลังทำอะไรนะครับนะ อืมดื้อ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  ตอนนี้เราก็ตามมาดูว่า ทีมงานลุงศรี ทำอะไรบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ นำตะแกรงมาลงนะครับแล้วก็มัดนะครับลุงปานกำลังมัดอยู่นี่ครับ นี่ครับ ขุดหลุมใหญ่รถสบายขึ้นแม่นบอกลุงปาน มันอยู่ทางกันนะเนาะ นี่ครับ นี่จะพามาดูทาง ที่ลง ทีมลุงศรีมาลงมาทำงานนะครับ ตัวนี้ก็หลุมที่ยังไม่ได้เท ลีนนะครับเทพื้น นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เทหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เตรียมเสาไว้ รอแล้วนะครับ ส่วนช่างซ่อนเราก็กำลัง เตรียมตัวผสมปูนแล้วครับวันนี้เปลี่ยนเป็นมือมิก นี่คือจุดศูนย์กลางบอลุงปาน ตะปูนี่ นี่คือดิ่งนะครับใช้ดิ่ง วัดออกมาจากจุดศูนย์กลางสองเมตรแล้วก็จะดิ่งลงมา นี่ครับจะ ตะแกรงที่ทำมาก็จะตั้งในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เขาเอาตั้งเอาเสามาตั้งใส่ จะมีเชือกนะครับเชือกเป็น ระดับแนว ให้อยู่แนวเดียวกัน ทำการมัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู เสาต้นที่เสร็จแล้วนะครับ ก็จะให้ห่าง ให้เสาห่างประมาณ จักมิลเหรอคุณปานประมาณ ครึ่งเซนเนาะ มัดตะแกรงเส้นห่างประมาณครึ่งเซนครับ นี่ครับ ตัวที่เทแล้วนะครับ คือเสาทั้งหมดนี่ สามสิบสี่ต้นนี่ เทแล้วซะส่วนมากนะครับ วางตะแกรงแล้วก็จะเทจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนี่ย เทปรับพื้นให้เรียบแล้วก็ จะได้ง่ายต่อการ ตีแบบครับ วางแบบเสา เป็นหลักการง่ายๆนะครับ ตั้งแต่ฝั่งนู้นนะมา ยันตรงนี้นะครับเทหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือประมาณ ประมาณสิบกว่าต้น
นี่ อย่าเก็บเลย
ตอนนี้โดนดุแล้วนะครับ
หยุดเลย
ทุกท่าน พูด
หยุด
พูด
ไม่ต้อง หยุดเลยไม่
สู้อีกสู้อีกสู้อีก เจ้าคือเว้าใส่ข่อยแบบนี้ว่าแล้วเนาะ
พี่หนู หยุดเลยไปตรงนู้นเลย
ตอนนี้น้องแววมีโมโหแล้วครับ ลักษณะการดูการโมโหของน้องแววคือคือดังจะแมบลงกว่าเดิมนะครับ อืม ไม่พอใจโนอา จอมทำลายล้างนะครับทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอ้ยพี่นัว
ตอนนี้ลุงปานก็ วางยังวางตะแกรงนะครับ ยังวางตะแกรงไปเรื่อยๆนะครับ เสียงโก้ก้าโก้ก้านี่มาดูนะครับ นี่ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลุงสีก็จะตักไป เทนะครับใช้รางตัวเดิมนี่แหละครับ ทำทีเดียว เสร็จ เสร็จหมดเลยนะครับ ชุดนี้ สร้างซ่อนเป็นช่างใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้ปั๊บหน้าปั๊บยางแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เงาลายมือแล้วคู่หูมามาเนาะสร้างซ่อนเนาะ นี่ครับ แบบนี้ระเบิดแห่งไวผมว่าเนาะลูกสีเนาะ แบบนี้แห่งไวแม่นบ่ อืม อืมเป็นนั้นว่าเสร็จนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจช่องช่างเดี่ยวนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ